สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอ่อ วันนี้เรามาคุยเรื่องสัมภาษณ์ฝึกงานเนาะ
ครับ
เอ่อ รู้หรือเปล่าว่าบริษัทเราทำเกี่ยวกับอะไร
อ่าทราบครับ
อืมเกี่ยวกับอะไรล่ะ
ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับ IT ใช่ไหมครับ
โอ้แล้วรู้หรือเปล่าว่าวันเนี้ยเปิดรับตำแหน่งอะไร
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน IT ครับ
ต้องเชี่ยวชาญจริงหรือเปล่า
จริงครับพี่
ถามอะไรตอบได้
ได้ครับ
รู้หมดทุกอย่าง
รู้เลยครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow ครับ
มะม่วง
Mango ครับ
อย่างคีย์บอร์ดอันนี้ล่ะจ๊ะ
คีย์บอร์ดโลกาเบสหนึ่งศูนย์สี่อเมริกาโน่ครับ
อันงั้นอันนี้ยากแล้ว
ครับ
เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะ serious ขึ้นมานิดนึง
ครับ
แต่ว่าพี่สายตายาวอะขอดูก่อนอ่าเจอละ R A M RAM มันย่อมาจากอะไร
ง่ายเลยครับพี่ ก็คือรอเงินเดือนออกมาช็อปที่ Payday ครับ
RAM ที่ว่าคือรอเงินเดือนออก
ครับ
<laughs> อีกคำถามแล้วกันอ่ะ เอส เอส ดี
ครับ
ย่อมาจากอะไร
เอส เอส ดี ก็คือสิ้นเดือนลดสุดๆ ดีลแรง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นี้ครับผม
โอ้โห Genius แหวกแนวแบบใหม่แบบสับอ่ะ ไหนลองแกล้งๆสิว่าสมมติว่าน้องได้มาทำเป็น professional IT เนี่ย น้องจะเอาสินค้าอะไรมาทำ Payday ดีล่ะ
ผมว่านี่เลยครับฟิล์มกระจกโฟกัสรุ่น iPhone สิบเจ็ด ครับ
มีแล้ว
ไม่มีครับ
ยังไม่มีเหมือนกัน อ่ะอ่ะอ่ะแกล้งๆเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าถ้าสมมติว่าน้องได้มาเป็น professional IT เนี่ย น้องจะนำเสนอ Payday ยังไงดีล่ะ
อันนี้ไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะครับ
แต่บอกที่นี่ที่แรก
ที่แรกเลย
ขอบคุณน้องนะคะ
Payday นี้ครับพี่ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
Oh my god
ยังไม่พอสามารถเก็บคูปองลดเพิ่มผ่านบ้านส้มได้อีกนะครับเนี่ย
อันนี้โทษนะคะ น้องมาสมัครเป็น professional IT หรือว่า professional promotion กันแน่ล่ะ
แน่นอนครับว่าเป็น Professional IT ครับผม แต่เป็น IT ที่เอามาจาก I Tell You Payday at UTech ถ้าพี่และผมก็ทำงานก็เจอกันเลยครับ Payday ที่ UTech
งั้นรับเลยจ้ะ เอาไปเลยทั้งอัลบั้ม Payday นี้เจอกันนะคะ เก็บโค้ดส่วนลดผ่านบ้านส้มลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้เจอกันเลย